เรื่องเล่า อดอล์ฟ ฮิตเลอร์คือใคร เรื่องเล่าชีวประวัติอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้ รับชมรับฟังเพื่อการศึกษานะครับ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เป็นผู้นำเผด็จการของประเทศเยอรมนี และหัวหน้าพรรคนาซี National Socialist German Worker Party หรือ เอ็น เอส ดี เอ พี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์โลกช่วงคริสตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชีวิตและความเป็นมา ช่วงชีวิตตอนต้นปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ที่เมืองบรานาวอัมอินประเทศออสเตรีย ครอบครัวมีฐานะยากจนและมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักกับพ่อ ฮิตเลอร์มีความสนใจในศิลปะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จในการสมัครเข้าเรียนที่ Academy of Fine Arts เวียนนา ช่วงชีวิตทหารและการเมืองปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เข้าร่วมกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หลังสงครามเขารู้สึกผิดหวังกับการพ่ายแพ้ของเยอรมนีและสนใจการเมือง การก้าวขึ้นสู่อำนาจปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เข้าร่วมพรรคนาซีในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด และกลายเป็นผู้นำของพรรค เขียนหนังสือไมคัม ระหว่างถูกคุมขังหลังจากความพยายามก่อรัฐประหารล้มเหลวในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม หลังจากพ้นโทษ เขาได้วางแผนเข้าสู่อำนาจทางการเมืองอย่างเป็นระบบ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ฮิตเลอร์ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี บทบาทและนโยบายการปกครอง การสร้างเผด็จการนาซีปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ยุบสภาและรวมอำนาจเข้าสู่ตนเอง กำจัดฝ่ายตรงข้ามและสร้างรัฐแบบเผด็จการ ใช้การโฆษณาชวนเชื่อและกองกำลังตำรวจลับ เกสตาโป เพื่อควบคุมประชาชน นโยบายทางเชื้อชาติและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ฮอโลคอสต์ เชื่อในแนวคิดชนชาติอารยันที่เหนือกว่า สร้างค่ายกักกันและสั่งสังหารชาวยิวชาวโปลและกลุ่มชนกลุ่มน้อยอื่นๆ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในช่วงนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หก ล้านคน การขยายอาณาจักรและสงครามโลกครั้งที่สองปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บุกครองโปแลนด์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบเก้า จุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สอง ขยายอาณาจักรนาซีไปยังยุโรปตะวันตกและตะวันออก สงครามยืดเยื้อและทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินมหาศาล จุดจบของฮิตเลอร์ เมื่อกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรบุกเข้าสู่กรุงเบอร์ลินในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฮิตเลอร์ตัดสินใจฆ่าตัวตายในบังเกอร์ของเขาเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เยอรมนียอมแพ้ในวันที่ แปด พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ความสำคัญในประวัติศาสตร์โลก จุดเริ่มต้นและจุดจบของสงครามโลกครั้งที่สอง ฮิตเลอร์เป็นผู้นำในการบุกครองประเทศต่างๆ ทำให้สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น การเสียชีวิตของเขาเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของนาซีเยอรมนี ผลกระทบทางสังคมและการเมือง นำไปสู่การก่อตั้งองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เพื่อป้องกันสงครามในอนาคต เกิดการแบ่งแยกเยอรมนีเป็นตะวันออกและตะวันตก บทเรียนทางประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ฮอโลคอสต์ กลายเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติและการใช้เผด็จการ สงครามโลกครั้งที่สองสร้างผลกระทบระยะยาวต่อการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมทั่วโลก ขยายความ ชีวิตและความเป็นมาของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลและถูกกล่าวถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก โดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การทำความเข้าใจชีวิตและการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของเขามีความสำคัญในการวิเคราะห์เหตุการณ์ทางการเมืองและสงครามที่เกิดขึ้น วัยเด็กและครอบครัว ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ในเมืองบรานาวอัมอินประเทศออสเตรีย พ่อของเขาชื่ออโลฮิตเลอร์ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากร ส่วนแม่ชื่อคลาร่าฮิตเลอร์ ครอบครัวของฮิตเลอร์มีฐานะยากจนและย้ายที่อยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากงานของพ่อที่เป็นข้าราชการ ความสัมพันธ์ในครอบครัว พ่อของฮิตเลอร์เป็นคนเข้มงวดดุดันและมักใช้ความรุนแรงกับลูกๆ แม่ของเขาอ่อนโยนและรักลูกมาก ซึ่งฮิตเลอร์เองก็รักแม่อย่างสุดหัวใจ การเสียชีวิตของพ่อในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ทำให้ครอบครัวประสบปัญหาทางการเงินอย่างมาก ช่วงวัยรุ่นและความฝันด้านศิลปะ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ความสนใจด้านศิลปะ ฮิตเลอร์หลงใหลในการวาดภาพและต้องการเป็นศิลปิน เขามีพรสวรรค์ในการวาดภาพทิวทัศน์และอาคาร เขาใฝ่ฝันจะเข้าเรียนที่ Academy of Fine Arts เวียนนาแต่ถูกปฏิเสธถึงสองครั้งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เนื่องจากผลงานไม่ตรงตามเกณฑ์ ชีวิตยากลำบากในเวียนนา หลังจากแม่เสียชีวิตในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเจ็ด ฮิตเลอร์ต้องใช้ชีวิตอย่างยากจนในกรุงเวียนนา เขาทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆ เช่นวาดภาพโปสการ์ดและขายภาพวาด ในช่วงนี้เองฮิตเลอร์เริ่มรับอิทธิพลจากแนวคิดชาตินิยมเยอรมนิยม และการต่อต้านชาวยิว ช่วงชีวิตทหารและสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เข้าร่วมสงคราม เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ฮิตเลอร์สมัครเข้ากองทัพเยอรมัน แม้จะเป็นชาวออสเตรีย เขาทำหน้าที่เป็นพลทหารสารวัตร และได้รับเหรียญกล้าหาญ Iron Cross ชั้นหนึ่งและสองเนื่องจากความกล้าหาญในสนามรบ ฮิตเลอร์ได้รับบาดเจ็บหลายครั้งและสิ้นสุดสงครามในโรงพยาบาล เนื่องจากได้รับผลกระทบจากแก๊สพิษ ผลกระทบทางจิตใจ การพ่ายแพ้ของเยอรมนีในสงครามทำให้เขารู้สึกสูญเสียและคับแค้น ความรู้สึกผิดหวังนี้กลายเป็นเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้เขากลายเป็นนักการเมืองผู้แข็งกร้าว จุดเริ่มต้นทางการเมือง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม การเข้าร่วมพรรคนาซี หลังสงคราม ฮิตเลอร์เข้าร่วมกลุ่มเล็กๆที่ชื่อว่า German Workers' Party หรือ ดี เอ พี ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เขาก้าวขึ้นเป็นผู้นำอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนชื่อพรรคเป็น National Socialist German Workers' Party เอ็น เอส ดี เอ พี หรือพรรคนาซี ความพยายามก่อรัฐประหาร ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ฮิตเลอร์พยายามก่อรัฐประหารในเมืองมิวนิกแต่ล้มเหลว และถูกจำคุก ขณะอยู่ในคุกเขาเขียนหนังสือชื่อ ไมคัม หรือการต่อสู้ของข้าพเจ้า ซึ่งเผยแพร่แนวคิดชาตินิยมสุดโต่งการต่อต้านยิว และความเชื่อในเผ่าพันธุ์อารยัน การฟื้นตัวและคืนสู่อำนาจ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ยุคฟื้นฟูทางการเมือง เมื่อออกจากคุกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ฮิตเลอร์มุ่งมั่นสร้างพรรคนาซีให้เข้มแข็ง ใช้การโฆษณาชวนเชื่อเพื่อดึงดูดมวลชน โดยเฉพาะชนชั้นแรงงานและชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจตกต่ำ การเป็นนายกรัฐมนตรี ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ฮิตเลอร์ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของเยอรมนี เขาใช้เหตุการณ์ไฟไหม้รัฐสภาเป็นข้ออ้างในการกำจัดฝ่ายตรงข้าม และรวบอำนาจเข้าสู่ตนเอง ยกเลิกสถาบันการเมืองอื่นๆ และจัดตั้งระบอบเผด็จการ ฮิตเลอร์กลายเป็นผู้นำเผด็จการอย่างเต็มตัว และนำพาประเทศเยอรมนีเข้าสู่เส้นทางสงคราม ซึ่งนำไปสู่ความหายนะในสงครามโลกครั้งที่สอง และการล่มสลายของนาซีเยอรมนีในเวลาต่อมา แม้ว่าประวัติของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จะถูกศึกษาและบันทึกไว้อย่างกว้างขวาง แต่ก็ยังมีหลายแง่มุมที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงหรือยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ มาดูกันว่ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับฮิตเลอร์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้บ้าง หนึ่ง ความหลงใหลในศิลปะและความฝันที่จะเป็นจิตรกร ความฝันในวัยเยาว์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นจิตรกรตั้งแต่ยังเด็ก เขามักใช้เวลาวาดภาพทิวทัศน์และอาคารสถาปัตยกรรม เขาพยายามสมัครเข้าเรียนที่ Academy of Fine Arts เวียนนาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด แต่ถูกปฏิเสธทั้งสองครั้งเนื่องจากภาพวาดของเขาเน้นรายละเอียดทางสถาปัตยกรรมมากกว่าภาพบุคคล ชีวิตในกรุงเวียนนา หลังจากพลาดโอกาสเข้าเรียน เขาใช้ชีวิตอย่างยากจนในเวียนนา เขาขายภาพวาดและโปสการ์ดที่ตนเองวาดเพื่อหาเลี้ยงชีพ นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า การถูกปฏิเสธจากสถาบันศิลปะอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาเกลียดชังชนชั้นสูงและปัญญาชน มุมมองต่อศิลปะหลังขึ้นสู่อำนาจ เมื่อเป็นผู้นำเขาให้การสนับสนุน ศิลปะเยอรมันแท้ที่เน้นความสมจริงและชาตินิยมแต่ประณามศิลปะแนวอวองการ์ดว่าเป็นศิลปะเสื่อม ผลงานศิลปะของเขาหลายชิ้นถูกเก็บรักษาไว้และยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน สอง ความหวาดกลัวต่อทันตแพทย์ ฮิตเลอร์มีปัญหาทางทันตกรรมอย่างรุนแรงทั้งฟันผุ เหงือกอักเสบและกลิ่นปาก เขากลัวการไปพบแพทย์และไม่ชอบให้ใครยุ่งกับฟันของเขาแม้แต่แพทย์ส่วนตัว บันทึกจากแพทย์ส่วนตัว ดอกเตอร์ทีโอดอร์โมเรล ระบุว่าฮิตเลอร์ใช้วิธีรักษาตนเองเช่นการบ้วนปากด้วยสารเคมีและการใช้ยาแก้ปวดที่มีส่วนผสมของโคเคน ผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ปัญหาทางทันตกรรมทำให้ฮิตเลอร์ต้องทนทุกข์ทรมานและส่งผลต่ออารมณ์ และพฤติกรรมของเขา มีรายงานว่ากลิ่นปากของเขารุนแรงถึงขั้นทำให้คนใกล้ชิดรู้สึกไม่สบาย สาม อาหารมังสวิรัติและความรักสัตว์ เปลี่ยนมากินมังสวิรัติ ฮิตเลอร์เริ่มเปลี่ยนมากินอาหารมังสวิรัติในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยเชื่อว่าสุขภาพจะดีขึ้นและยืดอายุ มีรายงานว่าเขาเกลียดกลิ่นเนื้อและชอบรับประทานผักผลไม้ซุปผักและข้าวกล้อง ความรักสัตว์ ฮิตเลอร์รักสุนัขอย่างมาก โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดชื่อบลอนดี เขาออกกฎหมายคุ้มครองสัตว์เช่นห้ามทดลองกับสัตว์และกำหนดมาตรฐานการฆ่าสัตว์เพื่อบริโภค สี่ อาการป่วยทางจิตและสุขภาพที่เสื่อมโทรม มีการถกเถียงกันว่าฮิตเลอร์อาจมีอาการพาร์กินสัน เนื่องจากมีอาการมือสั่นอย่างหนักในช่วงปลายสงคราม บางแหล่งข้อมูลเชื่อว่า เขาอาจมีโรคไบโพล่าเนื่องจากอารมณ์แปรปรวน และมีช่วงที่มีพลังงานสูง สุขภาพของเขาแย่ลงจากการใช้ยาหลายชนิด รวมถึงแอมเฟตามีนยากล่อมประสาทและสารกระตุ้น ห้า ความหลงใหลในโหราศาสตร์และเรื่องเหนือธรรมชาติ ฮิตเลอร์และผู้นำระดับสูงบางคนสนใจโหราศาสตร์และลัทธิลึกลับ เขามีที่ปรึกษาด้านโหราศาสตร์หลายคน และใช้คำทำนายในการตัดสินใจยุทธศาสตร์ หน่วย เอส เอส ของฮิมเลอร์ยังค้นหาโบราณวัตถุที่เชื่อว่ามีพลังวิเศษ เช่น Holy Grail และ Lance of Longinus หก การใช้ยาเสพติดอย่างหนัก ฮิตเลอร์ได้รับยากระตุ้นและยาแก้ปวดจากแพทย์ส่วนตัว ซึ่งรวมถึงแอมเฟตามีนโคเคนและมอร์ฟีน การใช้ยาอย่างต่อเนื่องอาจเป็นสาเหตุของพฤติกรรมก้าวร้าว และการตัดสินใจผิดพลาดในช่วงสงคราม มีหลักฐานว่าฮิตเลอร์ฉีดยาแอมเฟตามีนก่อนการกล่าวสุนทรพจน์เพื่อเพิ่มความตื่นตัว เจ็ด ความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ซับซ้อน แม้ว่าจะมีผู้หญิงหลายคนในชีวิตแต่ฮิตเลอร์กลับเก็บเรื่องส่วนตัวเป็นความลับ เขามีความสัมพันธ์ระยะยาวกับเอวา บราวน์แต่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะจนกระทั่งช่วงสุดท้าย ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุดอาจเป็นกับแม่ของเขา ซึ่งการเสียชีวิตของแม่ทำให้เขาเกิดความเครียดอย่างหนัก แปด ความพยายามลอบสังหารหลายครั้ง มีความพยายามลอบสังหารฮิตเลอร์มากกว่า สี่สิบ ครั้ง แต่เขารอดชีวิตทุกครั้ง แผนลอบสังหารที่โด่งดังที่สุดคือ Operation Valkyrie ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยโดยคลอสฟอนชตาเฟนแบร์ก ซึ่งวางระเบิดในห้องประชุมแต่ฮิตเลอร์รอดมาได้โดยบาดเจ็บเล็กน้อย หลังเหตุการณ์นั้นฮิตเลอร์เริ่มระแวงคนใกล้ชิดมากขึ้น และลงโทษผู้เกี่ยวข้องอย่างโหดเหี้ยม เรื่องเล่าบางส่วนของ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อ้างอิงจากหนังสือหลายๆเล่ม หนังสืออ้างอิงอยู่ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอครับ ฟังเพื่อการศึกษานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เราจะหาเรื่องเล่าและความรู้ใหม่ๆ มาเล่าให้ท่านได้รับชมต่อไป